แต่ที่เจ็บคอนี่ไม่ได้เป็นเพราะว่าที่ภาคเหนือนะ สภาครับพี่น้อง สภานี่ฝุ่นตลบเลยนะ เขาย้ายพรรคกันไงสสเขาย้ายพรรคกันฝุ่นตลบเลย เลือกตั้งงานหลัก ย้ายพรรคงานรอง เรื่องเกี่ยวกับทหารอย่างทหารอากาศเอาเครื่องบินไปบินให้งานศพคุณพ่อ เรื่องเกี่ยวกับตำรวจพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวพัทยา ไปไถเงินคนไต้หวันใครคุมตำรวจในประเทศไทย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ใครเป็นรัฐมนตรีกลาโหมในประเทศไทยประยุทธ์จันทร์โอชา วันๆเพิ่นบ่ฮู้ฟ้าเลย บ่ฮู้ผีบ่ฮู้ฟ้าเลยไม่ได้ทำงานเลยเอาแต่หาเสียงเอาแต่ย้ายมาเขาบอกว่าแซงซ้ายไม่ว่าปาดหน้าเจอสวน บิ๊กป้อมบอกจะไปหาเสียงต้องไปที่ไหนต้องไปป้อมปราบศัตรูพ่าย นักข่าวบอกมาบิ๊กตู่ไม่ยอมบอกจะไปชนะสงครามโอ้ยมันจะบ้าอำนาจอะไรกันขนาดนี้ใช่ไหมครับพี่น้อง คำก็ทหารสองคำก็ทหารเดี๋ยวก็ศัตรูเดี๋ยวก็ชนะสงครามคนอย่างพิธานักข่าวถามคนอย่างพิธานี่จะมาปราศัยที่ไหน เรามาปราศัยกันที่หอนาฬิกาครับห้าแยกหอนาฬิกา หอนาฬิกา คือสิ่งที่บอกว่าเราจะต้องก้าวไปข้างหน้าและตัวแทนของอารยะ เป็นความภาคภูมิใจของคนลำปางมาแต่ไหนแต่ไร เป็นสิ่งที่บอกให้เราบอกว่าทุกคนเท่าเทียมกันต่อหน้าเวลา ทุกคนจะต้องผูกชีวิตตัวเองอยู่กับเวลา บอกเราครับ ว่าเวลา มีความสำคัญ บอกเราครับว่าเวลามีค่า แม้แต่1 นาที